โอเคครับต่อไปข้อนี้เพิ่มความยากขึ้นมานิดนึง โดยการโจทย์ไม่ได้บอกความชันมาโดยตรงๆแต่บอกมาด้วยว่าขนาน กับเส้นตรงนี่ใช่มาเดี๋ยวพี่อ่านโจทย์ให้ฟังก่อนจงหาสมการเส้นตรงที่ผ่านจุด -1 กับ2โน้ตไว้โน้ตไว้ผ่านจุด -1 กับ2และขนานกับเส้นตรงและขนานคือยังไงโน้ตไว้เลยว่า m เท่ากัน นี่การตีความโจทย์นะและซึ่งผ่านจุด2 3และ -2 -3 ข้อมูลนี้ให้มาทำไม ให้มาเพื่อหาค่า m ของตัวเนี้ยหาค่า m ทีนี้เนี่ย มันรู้ว่า m เท่ากันคืออะไรคือ m1 เท่ากับ m2 พี่ขอให้ตัวที่โจทย์ให้หา เส้นตรงที่1ขอแทนว่า m1 ส่วนเส้นตรงที่2เหมือนกันเลยเส้นตรงที่2แทนว่า m2 ทีนี้เนี่ย ก็รู้ละว่า m1 เท่า m2 ทีนี้เนี่ยพี่ขอให้ที่โจทย์ให้มาคือให้ค่าของ m2 มา หาของ m2 ก่อนแสดงว่า เราหาได้เลยว่า m2 เท่ากับ y2 ลบ y1 ส่วน x2 ลบ x1 มาพี่ขอให้ตัวนี้เป็น นี่นะดูตรงนี้นะ ให้ตัวนี้เป็น x 2 y 2ส่วนตัวนี้เป็น x 1 y 1โอเค y 2ลบ y 1เป็น y 2เป็น -3ลบ y 1เป็น -3ส่วนด้วย x 2 x 2คือ -2ลบ x 1ลบ x 1 x 1คือ2ลบ x 1คือ -2ไปและเป็น -6ส่วน -4คำตอบคือลบคือ6ส่วน4เป็นส่วนอย่างต่ำได้เป็น3ส่วน2นี่ด้วยความที่ว่า m2 กับ m1 เท่ากันเพราะฉะนั้น m1 เท่ากับ m2 เท่ากับ3ส่วน2โอเค นี่คือขั้นตอนที่1เหมือนเมื่อกี้เลย1คือหา m 1คือหา m 2คือพิจารณาจากสูตร ก็คือ y เท่ากับ mx บวก c รู้ละว่า y เอ้ยว่า m เป็น3ส่วน2แสดงว่า y เท่ากับ3ส่วน2 x บวก c ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าไอ้เส้นตรงเนี่ยไอ้ที่พี่ไฮไลท์สีส้มนะ มันผ่านจุด -1 2 concept เดียวกันถ้าผ่านจุดหมายถึงว่าจุดนั้นมันอยู่บนเส้นตรงเนี้ยแสดงว่าเราสามารถแทน x กับ y ของค่านั้นได้เลยคือในข้อนี้คือ x เป็น -1 และ y เป็น2แทนเข้าไปได้เลย แสดงว่าเป็น y เป็น2เท่ากับ3ส่วน2คูณกับ -1บวกกับ c ทันนะแทน y เป็น2 y เป็น2แทน x เป็น -1เรียกว่า2เท่ากับ -3ส่วน2บวก c แสดงว่า c เท่ากับ 2บวก3ส่วน2จะได้ว่า c เท่ากับ7ส่วน2โอเคทุกคนทันนะ ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถแทนค่าในสูตรเลย หาค่า c ได้แล้วทีนี้ขั้นตอนที่3หาค่า c จะได้ว่า y จาก y เท่า3ส่วน2 x บวก c จะได้ว่า y เท่ากับ3ส่วน2 x บวก7ส่วน2จากการย้ายข้างทั้งหมดแล้วรับนิดนึงนะ ได้ว่า 3x ลบ 2y บวก7เท่ากับ0จบเลยข้อนี้ นี่คำตอบ โจทย์ข้อนี้ต่างกับข้อที่แล้วยังไงโจทย์ข้อที่แล้วเนี่ยลองสังเกตว่าเขาจะไม่มีเงื่อนไขว่าเส้นตรงนี้ขนานกับอีกเส้นตรงหนึ่งมันคือเส้นตรงหนึ่งเส้นตรงเส้นเดียวแต่ไอ้ข้อแบบเนี้ย คือเส้นตรงสองเส้นแล้วโจทย์จะสร้างเงื่อนไขอะไรบางอย่างให้เราต้องคิดเพิ่มอีกหนึ่งขั้น ซึ่งอย่าไปตกใจข้อสอบพี่คิดว่ามันก็ซับซ้อนไม่ซับซ้อนเหมือนกันใช่มันถ้าเรารู้วิธีคิดถ้าเราเข้าใจ วิธีการทำมันจะไม่ยากมากใช่ ข้อต่อไป เมื่อกี้โจทย์บอกขนานเดี๋ยวข้อนี้โจทย์เป็นบอก ตั้งฉากมา เหมือนกันเลยจงหาสมการเส้นตรงที่ผ่านจุดนี้นี่นี่นี่จุดนี้โน้ตไปเลยว่าผ่านจุดนี้ และตั้งฉากเน้นเลยว่าตั้งฉาก โน้ตไปเลยก็ได้พออ่านโจทย์ตั้งฉากเสร็จจะได้ว่า m ของตัวหนึ่งคูณกับอีก m ตัวหนึ่งได้เท่ากับ -1 แล้วที่ผ่านจุดบลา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 เนี่ย เส้นตรงอีกเส้นหนึ่งนะเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งผมไม่เข้าใจโจทย์ อีกเส้นตรงหนึ่งซึ่งผ่านจุด-0 4กับ2 2หมายถึงว่าไอ้เส้นตรงเนี่ย สามารถหาความชันได้จากไอ้นี่ จาก2จุดนี้เข้าใจนะโอเค <coughs> ซึ่งพี่ก็ขอให้เหมือนเดิมเลย ให้ไอเนี่ยที่พี่ลากลูกศรสีแดงออกมาเนี่ยเป็นเส้นตรงที่2เป็นเส้นตรง2พี่เลยกำหนดให้ ความชันมันก็คือ m อ่ะเป็น m 2เลยความชันเท่ากับ2ความชันเท่ากับ m 2โอเค พี่ก็สามารถหาได้แล้วใช่ไหม คือ m 2เท่ากับ y 2ลบ y 1ส่วน x 2ลบ x 1เหมือนเดิมเลยพี่ให้ตัวนี้เป็น x 1 y 1อีกตัวหนึ่งเป็น x 2 y 2เพราะฉะนั้นจะได้ว่า y 2ลบ y 1คือ2ลบกับ4ส่วนด้วย2ลบกับ0เท่ากับลบ2ส่วนด้วย2เป็นลบ1ได้มาแล้ว แต่ใจเย็นๆเราไม่ได้ใช้ m ตัวนี้ ไปดูที่โจทย์ให้หาเส้นตรงอีกอันนึงก็คือเส้นตรงเนี่ย พี่ให้เป็นเส้นตรง1แล้วกัน จะได้ว่า เส้นตรงที่1ความชันของเส้นตรงที่1คูณกับความชันของเส้นตรงที่2จะได้ลบ1จะได้ว่า m1 คูณกับ m2 เป็นลบ1รู้ละว่า m2 คือลบ1แทนค่าไปเลยเป็น m1 คูณกับลบ1เท่ากับลบ1เพราะฉะนั้น m1 เท่ากับ1โอเค นี่คือได้ขั้นตอนแรกละ เราคือหาความชันละขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2พิจารณาจากสูตรขั้นตอนที่2จากสูตร y เท่ากับ mx บวก c แสดงว่า แทนค่า m ได้เลยนะเพราะเรารู้ m ละ m นี้คือ m1 นะเพราะว่าเราพิจารณาเส้นตรงที่1หาเส้นตรง1โน้ตไว้เผื่อบางคนตามไม่ทัน หาเส้นตรง1แสดงว่า y เท่ากับ1คูณ x บวกกับ c ซึ่งเท่ากับ x บวก c เท่าเดิม ทีนี้เนี่ย โจทย์บอกว่าซึ่งผ่านจุดลบ4กับ3เนี่ยแสดงว่าจุด4กับลบ4กับ3ต้องอยู่บนเส้นตรง y เท่ากับ x บวก c เก็ตนะแสดงว่าเราก็สามารถแทนค่าได้เลยว่า แทน x เท่ากับลบ4และ y เท่ากับ3ไปได้เลยจะได้ว่า3เท่ากับลบ4บวก c จะได้ว่า c เป็น7เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ เส้นตรง สมการเส้นตรง คือ y เท่ากับ x บวก7เพราะ m เป็น1และ c เป็น7โอเคทันนะทุกคน ให้เราทำความเข้าใจอีกนิด สงสัยกลับไปรอดูได้ โอเคครับน้องกลับมาข้อสุดท้ายละ พี่เชื่อว่าน้องๆก็คงเหนื่อยละเรียนคลิปนี้ข้อสุดท้ายละนิดเดียว พี่ มีสมการเส้นตรงที่ผ่านจุดลบ1 2และขนานแสดงว่า m เท่ากัน m1 เท่ากับ m2 ที่ตรงนี้เป็นเส้นตรงที่1เส้นตรง1อันนี้เป็นเส้นตรง2โชคดีอย่างหนึ่งน้องข้อนี้เขาให้สมการมันได้เลย เราไม่ต้องไปคิดความชันเองไม่ต้องไปคิดระหว่างจุด2จุดเราสามารถดูได้เลย มาพิจารณาเส้นตรงที่2จะได้ว่าจาก 2x บวก y เท่ากับ7พี่ขอจัดรูปในรูป y เท่า mx บวก c เป็น y เท่ากับลบ 2x บวก7นั่นคือ ตรงเนี้ยจาก y mx เท่า mx บวก c นะเผื่อน้องบางคนตามไม่ทันจะได้ว่านี่มันลิงก์กัน m เท่ากับลบ2 m นี้เป็น m 2ใช่เป็น m 2คือเส้นตรงที่2คือ m 2จะได้ว่า m 1จากเส้นตรงขนานกันเนี่ย m 1เท่า m 2เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับลบ2ใช่เพราะฉะนั้น m 1เท่ากับ m 2เท่ากับลบ2ได้ละ ขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2พิจารณาสูตรพิจารณาสูตรอะไร y เท่ากับ mx บวก c ทีนี้รู้แล้วว่า m 1เนี่ยมันเท่ากับลบ2จะได้ว่า y เท่ากับลบ 2x บวก c ทีนี้เนี่ยด้วยโจทย์มันบอกเหมือนกันเลย pattern เดียวกันว่าจุดมันผ่านจุดลบ1กับ2แสดงว่าจุดเนี้ยต้องอยู่บนเส้นตรงนี้ด้วยบนเส้นตรง y เท่ากับลบ 2x บวก c pattern เดียวกันเลยน้องถ้าเราทำโจทย์ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้ว่า pattern มันคล้ายๆกันมากเลย ฉะนั้นฝึกทำโจทย์ได้แม่นนะครับต่อไปผ่านจุดลบ1กับ2ทีนี้ก็สามารถแทนได้เลยว่า x เป็นลบ1 y เป็น2สามารถแทน x เป็นลบ1 y เป็น2ได้เลยจะได้ว่า2เท่ากับลบ2คูณลบ1บวก c จะได้ว่า c เท่ากับโทษครับจะได้ว่า2เท่ากับ2บวก c แปลว่า c เป็น0เพราะฉะนั้นสมการข้อนี้คือ y เท่ากับลบ 2x โอเค พี่อยากให้น้องๆกลับไปทบทวนเนื้อหาในวันนี้แล้วก็เราไปฝึกโจทย์ที่พี่เฉลยเองด้วยจะได้แม่นกันทุกคน แล้วก็ขอบคุณมากครับที่ตั้งใจฟังตรงนี้แล้วก็ ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากน้องส่งมาถึงพี่ก็คือกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไปถึงเพื่อนๆของน้องหรือว่า ใครก็ตามในพื้นที่สาธารณะของน้องด้วยขอบคุณมากครับจากทาง K-VISdom นี่ครับ